จานกระดาษกับไหมพรมที่เราจะเอามาทำเป็นกระเป๋าเก๋ๆสวยๆของเราเองนะฮะไม่ต้องไปซื้ออย่างที่บอกไปไม่ต้องไปเอฟมาจากไหนนะครับเริ่มมาใช้จานกระดาษ2อันประกบกันก่อนตึ๊บ อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ด้านหนึ่งมัน เล็กลง มาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเป็นช่องที่จะเอาไว้ใส่ของได้พักจานหนึ่งไว้ก่อนวาดรูปกันช่องให้มีความสูงประมาณสักเท่านี้แล้วกันเราก็จะวาดเป็นคล้ายๆกับรูปใบไม้เนาะแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นทรงผม วาดเป็นหน้าคนอะ ส่วนนี้ที่เราจะถูกตัดออกไปนะครับมันก็จะ ใส่ของอะไรยังไงเข้าไปในกระเป๋าได้แล้ว ผมก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน หลังจากนั้นเราก็มามาร์กจุดเพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาร้อยเชือกไหมพรมครับ ก็ต้องมีรู เราก็จะเริ่มจากตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็เว้นระยะจุดให้ห่างเท่าๆกันนะครับ จุดตรงนี้เดี๋ยวเราไปเจาะรูครับต้องเจาะรูให้ตรงกันด้วยนะ ระบายสีกันสีที่ใช้นะครับวันนี้สีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกนะครับที่เอาไว้ใช้ทำชิ้นงานของเรานะครับสีไข่ไก่ครับแดง1ส่วนเหลือง1ส่วนขาว3ส่วนครับ สังเกตง่ายๆพี่โต ใช้พื้นที่กว้างๆเป็นแปลงขนาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ ที่จะต้องระบายต่อจุดตรงนี้นะครับที่ต้องเว้นระยะนิดหนึ่งก็เปลี่ยนขนาดพู่กันมาหน่อย ต่อไปนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับเหลือง1น้ำเงิน1แดง2นะครับอันนี้จะได้แค่ปาดแค่ตรงกลางนิดเดียวนะครับแล้วก็ช่วงอื่นๆเนี่ยต้องเปลี่ยนขนาดพู่กันแล้ว อีกชิ้นหนึ่งมาเต็มๆเลยอันนี้ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก นี่ทาแบบปาดๆไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นสีเดียวเลยนะครับ พี่โตทาให้ดูด้านเดียวนะครับแต่จริงๆก็ทาทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง เรียบร้อยรอให้สีแห้งนะครับจะมีอันที่สีแห้งไว้เรียบร้อยนี่ครับผมแล้วก็เจาะรูไว้แล้วด้วยแต่ว่าก่อนที่จะมาประกบกันพี่โตก็อาจจะตกแต่งลวดลายวาดหน้าตาซะหน่อยนึง ตรงกลางนี้เป็นเหมือนตัวยูอ้วนๆ แล้วก็เติมคิ้วคิ้วเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าโค้งๆหน่อย ปากก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับจะเป็นปากยิ้มปากบึ้ง แต่กระเป๋าของเรานะถ้าเป็นปากบึ้งๆมันก็จะดูแบบ ยังไงอยู่เดินหน้าบึ้งไปทั้งวันก็ปากจู ง่ายๆเวลาทำปากจูก็คือขีดเลข3ครับ เติมแก้มสีชมพูนิดนึงจะได้ดูงุงิขึ้นมาหน่อย ต่อมาถึงคราวร้อยเชือกไหมพรมกันดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมาดู ช่องหรือดูรู ให้มันตรงกัน นี่นะครับตอนนี้ตัวร้อยเชือกเข้าไปนะครับและด้านบนเนี่ยเราจะทิ้งระยะไว้ ให้รู้ว่าขนาดความยาวของกระเป๋ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มาจบด้านบนตรงนี้นะฮะ อันนี้นะครับจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าน้องๆอยากจะให้มันเป็นปมหรือมีความยาวแค่ไหนนะครับแต่ของพี่โตก็ได้ประมาณนี้แหละ นะเพราะว่าพี่โตจะได้เหมือนกับสะพายข้างอย่างนี้ได้ด้วยนี่ห้อยให้มันยาวๆของพี่โตจะใช้กระเป๋าของพี่โตจะวางอยู่แถวๆช่วงเลยเข็มขัดลงไปนิดหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมจานกระดาษง่ายๆไหมพรมตกแต่งรวมกันได้กระเป๋าแล้วหรือถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเพิ่มเติมในลวดลายเข้าไปนะครับบางคนอาจจะถักเชือกตรงนี้ให้มันเป็นไหมพรมก็ได้ใช้3เส้นนะครับมันก็จะได้ความหนาแล้วก็ได้ลวดลายที่สวยงามของไหมพรมเข้าไปด้วยนะฮะหรืออยากจะได้ลวดลายอื่นๆพี่โตมีตัวอย่างให้ดูสำหรับน้องผู้หญิงนี่เอาไหมพรมมาจานกระดาษตัดให้เยอะหน่อยนึงแล้วก็ทำเป็นผมถักเปียด้านข้างสำหรับใครที่ชื่นชอบน้องเหมียวนะครับ ก็ได้เป็นแมวแบบนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงเลยนะครับรอติดตามจานกระดาษของน้องๆที่จะกลายเป็นกระเป๋าสวยๆของสมาชิกชาวสอนศิลป์อย่าลืมส่งมาอวดกันนะครับ